สวัสดีครับ นี่คือ insight News Podcast จิรายุเตรียมสอบกระทรวงเกษตรส่อลักลอบเอาแบรนด์นมไทยเดนมาร์กให้บริษัทเอกชนต่างชาติผลิตและจำหน่ายโดยไม่ชอบด้วยกฎหมาย ชี้อย่าให้ซ้ำรอยนโยบายขายที่ดินต่างชาติ วันที่ สาม พฤศจิกายนที่อาคารรัฐสภา จิรายุห่วงทรัพย์ สสกรุงเทพมหานครพรรคเพื่อไทย ในฐานะประธานคณะกรรมการกิจการศาล องค์กรอิสระ องค์กรอัยการ รัฐวิสาหกิจ องค์กรมหาชนและกองทุน สภาผู้แทนราษฎร พร้อมด้วยณัฐวุฒิบัวปทุม สสแบบบัญชีรายชื่อพรรคก้าวไกล ในฐานะรองประธานคณะกรรมาธิการ รับหนังสือร้องเรียนจากสหภาพแรงงานรัฐวิสาหกิจ องค์การส่งเสริมกิจการโคนมแห่งประเทศไทย อสค ที่เป็นเจ้าของแบรนด์นมตาไทยเดนมาร์ก สืบเนื่องจากทางสหภาพได้รับทราบข้อมูลการประชุมของ อสค ว่ากำลังจะมีการอนุญาตให้แบรนด์เอกชนต่างชาตินำแบรนด์ไทยเดนมาร์กไปใช้เพื่อผลิตจำหน่ายและส่งออก ซึ่งไม่สอดคล้องกับวัตถุประสงค์การก่อตั้งของ อสค อีกทั้งสัญลักษณ์แบรนด์ไทยเดนมาร์กยังเกิดขึ้นในไทยเป็นของประเทศไทย จึงมีข้อสงสัยว่ามตินี้ได้ผ่านการพิจารณาของคณะรัฐมนตรีครม.อัยการสูงสุด สำนักงานคณะกรรมการนโยบายรัฐวิสาหกิจ สคร และผ่านข้อกฎหมายของสำนักงานคณะกรรมการกฤษฎีกาหรือไม่ การอนุญาตให้บริษัทเอกชนต่างชาติใช้แบรนด์ไทยเดนมาร์กจะเป็นการเอื้อให้บริษัทเอกชนเป็นลักษณะคล้ายกับการให้ที่ดินคนต่างชาติมาซื้อหรือไม่ เขาทำมาแทบตายอยู่ดีๆก็มาขายแบรนด์ให้ต่างชาติไป โดยอ้างว่าจะมาทำกำไรกอบกู้สถานการณ์ต่างๆ จิรายุกล่าว จิรายุยังระบุว่าการใช้แบรนด์ไทยเดนมาร์กอาจส่งผลกระทบต่อความสัมพันธ์อันดีระหว่างไทยและเดนมาร์ก อีกทั้งประเทศที่มาซื้อนี้ไม่ใช่ประเทศเดนมาร์ก และไม่ใช่ประเทศในทวีปยุโรปหรืออเมริกาด้วย อสค ควรจะทำหน้าที่ในการปกป้องผลประโยชน์ของประเทศชาติ ไม่ควรขายแบรนด์ไทยอย่างเช่นไทยเดนมาร์กออกไป อีกหน่อยถ้าสายการบินไทยถูกขาย และให้บริษัทต่างชาติมาบริหารแบบนี้ คนไทยจะรับได้หรือไม่ กรรมาธิการจะเร่งบรรจุเข้าระเบียบวาระและจะเชิญผู้เกี่ยวข้อง โดยเฉพาะรัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ ในฐานะกำกับดูแล อสค มาชี้แจง ว่ากระบวนการนี้กระทำตามกฎหมายถูกต้องหรือไม่อย่างไร และเป็นประโยชน์ต่อพี่น้องประชาชน หรือการขายแบรนด์สินค้า ซึ่งไม่อยากจะเรียกว่าเป็นการขายอีกแล้ว จิรายุกล่าว ขอขอบคุณข้อมูลจาก Voice ที วี อย่าลืมกดติดตามหรือฝากคอมเมนต์ไว้ใต้คลิป สวัสดีครับ